ข้าวเหนียวมะม่วงหวานมันอร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จ๋า มาค่ะ วันนี้ยายไหมก็จะมาทานข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงลูกใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องจ๋า ลูกหนึ่งนี่เกือบกิโลค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ นี่หน่วยละ 45 บาทค่ะ ยายไหมซื้อมาค่ะ เขาอาจจะคัดเป็นบักม่วงคัดเกรดเด้อค่ะเด้อ น้ำดอกไม้สีทอง แต่ถ้าเป็นบักม่วงบ้านนอกเฮา น้ำดอกไม้สีทองนี่ก็สิบ่มีราคาดอกพี่น้องค่ะ หน่วยหนึ่งแต่ได้ราคาดีขนาดนี้ โอ้ยเนาะ รวยตายเลยพี่น้องเนาะ บ้านนอกเฮาก็มีเงินมีทองรวยกันเลยล่ะค่ะ อันนี้มันของในห้าง ของที่มันในเมืองค่ะ ในเมืองกรุงเทพเราก็จะแพงค่ะพี่น้อง ถ้ามะม่วงขึ้นห้างค่ะจะแพง อยู่ที่ว่าเขาคัดเกรดด้วยค่ะ มะม่วงมีหลายเกรดหลายราคาค่ะ ยายไหมก็ซื้อลูกเนี่ยค่ะ ลูกเดียวนี้เกือบ 50 บาทค่ะ แต่หน่วยมันใหญ่หนักหลายค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อมันแซ่บมันหวาน มันสมราคานะพี่น้องนะ เดี๋ยวยายไหมสิปอกมะม่วงกินกับข้าวเหนียวก่อนเด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียวมูนค่ะ อยากกินค่ะ ก็โดนๆ กินเที่ยนึงค่ะ บ่ค่อยกินบ่อยหรอกค่ะพี่น้องจ๋า กินบ่อยมากไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวเบาหวานจะถามหานะคะเนาะ แล้วหรือว่าสุขภาพความอ้วนก็จะถามหาของอร่อย นานๆ กินทีค่ะ ไม่ต้องกินบ่อยก็ได้ ช่วงนี้ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียนกำลังมาแรงค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักก็จัดเลยค่ะเด้อ ข้าวเหนียวบักม่วง ข้าวเหนียวทุเรียน ของไทยๆ เฮานี่แหละค่ะ แซ่บทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้อง อุดหนุนคนไทยเฮาค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงนี้ ข้าวเหนียวมูนนี้ก็คือสามียายไหมก็เป็นคนทำค่ะ ทำอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ จ๋า เบิ่งเนื้อบักม่วงค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ จ๋า หวานมันแซ่บแซ่บค่ะ กินกับข้าวเหนียวบักม่วงนี่ โอ้ย เข้ากันอ่อมล่อมค่ะ ยายไหมก็ค่อยๆ แซะก่อนค่ะ เดี๋ยวมีดจะเอามือเราไป เพราะมันลูกใหญ่มันถือหนัก ยายไหมก็มาชวนเพื่อนๆ ทานข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เพื่อนๆ บางคนมีทุเรียนก็ทานข้าวเหนียวทุเรียนไปค่ะ เหมือนกันค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียนก็รสชาติก็คล้ายๆ กันล่ะค่ะ แต่ทุเรียนก็จะหอมทุเรียนค่ะ ยายไหมก็ นี่ค่ะ ซีกเดียวก็เต็มจานแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ยายไหมกินหมดเกลี้ยงนะคะ ข้าวเหนียวเนี่ยยายไหม ของยายไหมเองนะคะ ยายไหมทำกินเองค่ะ นี่ข้าวเหนียวเยอะมาก นี่ดูสิคะ นี่ดู เดี๋ยวยายไหมก็จะราดด้วยน้ำกะทิ น้ำกะทิเราก็ทำหวานมันเข้มข้นไว้อยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มะม่วงก็ฉ่ำๆ ค่ะ หอมๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เราทำเอง ทำกินเองแล้วมันสะอาดสะอ้านค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเตรียมราดน้ำกะทิลงไป เห็นแล้วก็อยากกินใช่ไหมคะเพื่อนๆ ยายไหมก็จะทานเผื่อนะคะ อันนี้ยายไหมกินคนเดียวนะคะ จานนี้ยายไหมซัดเกลี้ยงเลยค่ะ ไม่เหลือแม้แต่ซากเลยค่ะ <laughs> ยายไหมกินจุนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ใช่ว่า <laughs> กินเก่ง ยายไหมเป็นคนกินเก่งกินจุนะคะ กินมักกินเยอะค่ะ อะไรกินอะไรก็ทีก็กินเยอะ แต่ไม่ค่อยกินจุกจุกจิก เห็นไหมคะ ถ่ายให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆก็จะ โอ้ย ยายไหมทำไมน่ากินจังเลย อยากกินด้วย เพื่อนๆมันก็จะอยากกินนำยายไหม มาค่ะ มากินนำกันค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ หอมๆ หวานมันอร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า มาทานด้วยกัน มาทานด้วยกันค่ะ ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักมากๆค่ะ ที่ในเมืองก็ตกหนักน้ำท่วม น้ำนี่ท่วมแทบหลายๆพื้นที่เลยค่ะ ต่างจังหวัดก็ฝนตกหนักมาก หลายๆที่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ฝนตกน้ำท่วม ดูแลสุขภาพกันนำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่วงทุกๆคนค่ะเพื่อนๆจ๋า ดูแลสุขภาพกันไปค่ะ แล้วก็ช่วงนี้มันก็เข้าหน้าฝนเนาะ ยายไหมก็ดูแลสุขภาพเหมือนกัน ไม่ให้เราเป็นไข้เป็นหวัด หรือก็ห่างไกลโควิดค่ะ เราก็ดูแลสุขภาพเราไป นี่ยายไหมจะกินให้ดูค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม อื้อหือ หวานมันแซ่บมากค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ยายไหมตักข้าวเยอะใส่เข้าไป อึ๊บ อื้อหือ แซ่บขนาดค่ะเพื่อนๆจ๋า หมดคำสิเว้าค่ะเพื่อนๆ ความแซ่บของข้าวเหนียวมะม่วงอะค่ะ หิวตามแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ หิวตามแล้วใช่ไหมล่ะ มา มา ยายไหมกินอีกคำหนึ่งค่ะ ใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ นี่ อื้อหือ แซ่บมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆก็บอกว่า อย่ากินอ้างหน้าหลายยายไหม อยากกินนำเจ้า เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กับยายไหม มาติดตามยายไหม มาดูยายไหมทำอะไรบ้าง มาค่ะ มา มาเบิ่งนะค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ยายไหมสิขอตัวไปกินข้าวเหนียวบักม่วงก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ